สวัสดีค่ะวีนัสนะคะ ที่วีนัสมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าของตัวเองนะคะ ก็คือผิวหน้าเมื่อก่อนนี้แต่งหน้าไม่ติดนะคะ ผิวหน้าแบบเป็นขุยลอก แล้วก็ผิวหน้าแห้งขาดน้ำนะคะ คือหน้าแบบรู้สึกแบบแห้งตลอดทั้งวันนะคะ พอดีทีนี้ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ลาชูเล่นะคะ ที่ได้มาดูแลผิวหน้าของวีนัสนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่ก็จะช่วยในเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าใครไม่เป็นสิวไม่เป็นฝ้าก็สามารถใช้ลาชูเล่ได้เหมือนกันลาชูเล่นะคะเขาจะมีข้อดีตรงที่ว่าเขาเป็นนวัตกรรมที่โมเลกุลเล็กนะคะ เขาสามารถไปเปลี่ยนถ่ายโครงสร้างผิวของเราได้ถึง ชั้นลึกนะคะ แล้วก็เผยผิวใหม่ให้เรานะคะ วีนัสก็เลยหมดปัญหาในเรื่องผิวขาดน้ำฝ้ากระจุดด่างดำก็ไม่เคยมาทำร้ายผิวหน้าของวีนัสได้อีกเลยค่ะ พอวีนัสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่นะคะ รู้สึกแบบเปิดใจนะคะ ก็มาร่วมเป็น partner กับธุรกิจลาชูเล่นะคะ เป็น partner กับลาชูเล่ก็ได้มีเพื่อนเยอะขึ้นนะคะ หรือว่ามีมิตรภาพจากการทำงาน หรือว่าลูกค้าที่เข้ามาใหม่ ๆ ที่วีนัสได้ดูแลนะคะ จากการที่วีนัสเข้ามาเป็น partner ของลาชูเล่นะคะวีนัสก็จะได้ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ อิสระด้านเวลานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากเข้าร่วมเป็น partner กับธุรกิจลาชูเล่ก็สามารถสอบถามเข้ามาทางเบอร์วินัสได้นะคะ ก็คือ 093-694-2649 หรือว่าทางเฟซบุ๊กนะคะ ก็วีนัสลาชูเล่นะคะ
ท่านสามารถติดต่อนะครับสอบถามจาก partner ลาชูเล่ได้ทั่วโลกทุกจังหวัดนะทุกประเทศนะครับหรือสำนักงานใหญ่ของบริษัทลาชูเล่ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับธุรกิจของลาชูเล่นะครับ บริหารดำเนินธุรกิจภายใต้สโลแกนที่ว่า คุณภาพต้องคู่คุณธรรมครับขอบพระคุณมากครับ